โอ้โห รถก็ติด เออ มันทำไมกึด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  เอ้ย เป็นไรเนี่ย อุ้ย ทำไมมันกึดกึดอ่ะ เออ เป็นไรครับพี่น้อง อุ้ย แม่ปั๊มคลัตช์ตัวบนเสียเนี่ย อุ้ย เป็นไรครับพี่น้อง โอ้ย รถติดติด เหยียบคลัตช์บ่อยๆแล้วเป็นไรเนี่ย โอ้ยรถเรามันแสนกว่าแล้วอ่ะ เอ้ยเป็นไรครับ อุ้ยมันใส่แล้วมันกึดๆอ่ะ เป็นไรครับเนี่ย อ๋อดันสองไปก่อน ทำพร้อมๆกัน ปั๊บ แน่เอ้ยได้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 อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนะ แน่ได้อยู่ได้อยู่ อ่าเล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับท่านอธิบาย สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะคลัตช์นะฮะหมดอายุนะฮะก็คือ แม่ปั๊มตัวบนนะฮะ ปั๊มที่อยู่ที่แรงดันตัวบนนะฮะก็คือ แรงกระทำจากเท้าเราเนี่ยนะฮะ คือแม่ปั๊มตัวบนเนี่ยมันจะ มีอายุนะฮะมันเก่าแล้วก็ลูกยางมันก็จะเปื่อยนะฮะเพราะว่าแรง เพราะว่าแรงดันแรงกระทำนะฮะ แล้วก็เราเหยียบบ่อยๆเนี่ย มันจะมีแรงกระทำค่อนข้างสูง แล้วในห้องเครื่องนะฮะในห้องเครื่องยนต์เนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างเยอะนะฮะความร้อนสะสมแล้วก็ ในหน้าฝนนะฮะความชื้นก็ มากมายนะฮะ คือน้ำมัน น้ำมันเบรกเนี่ยน้ำมันคลัตช์เนี่ยจะใช้ร่วมกันนะฮะแล้วความชื้นสันทัดในอากาศหรือว่าความชื้น มันสามารถเล็ดลอดเข้าไปใน น้ำมันได้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยนะฮะเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็รถติดๆนะฮะ รถ ติดๆเนี่ยจะเริ่มเป็นนะฮะ พอรถ เริ่มเข้าถึงประมาณสัก เก้าหมื่นนะฮะ สักเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะฮะ อันนี้รถแสนกว่าแล้วนะฮะ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยน คือถามว่าจะเอาตัวรอดยังไง ในคลิปต้นคลิปนะฮะ ก็คือเราจะเอาตัวรอดเนี่ย เราจะ เหยียบไปก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่ ดูนะฮะ เหยียบปุ๊บใส่ปั๊บ เห็นไหมฮะ คือช่วงนวงๆอ่ะ จังหวะเขาดีๆ หรือไม่งั้นย้ำไปก่อน ย้ำย้ำแล้วใส่สองนะ คือสองมันก็ยังมี torque อยู่ แต่ถ้าหน่วงๆแล้วใส่หนึ่งเนี่ย มันจะ คือหนึ่งเนี่ยมันใส่ยาก <laughs> เพราะว่าหนึ่งอัตราทดมันสูงอ่ะ นะฮะ ก็ย้ำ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 ถ้าจังหวะติดๆเนี่ย หมายถึงตอนที่รถมันร้อนๆแล้วแบบเหยียบคลัตช์บ่อยๆ รถติด สมมติสงเอ่อปีใหม่เนี่ย สงกรานต์เนี่ย ประจำฮะ แล้วรถยิ่งประมาณเข้า เริ่มจะเข้าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเนี่ย เริ่มจะมีอาการนะฮะ เริ่มจะแบบมาแล้วล่ะ ปัญหานะฮะ เดี๋ยวนะ คือดันสองไปเลยนะฮะป้าบ อุ้ยดับ ของแท้ฮะ ดับเรียบร้อย <laughs> ก็เดี๋ยวเข้าไปชม ตัวของที่เปลี่ยนมานะฮะ ตรงนี้เปลี่ยน ตัดสินใจเปลี่ยนนะฮะ คือทำไมไม่ ไม่อ่าเปลี่ยนลูกยาง หรือว่าเปลี่ยน เปลี่ยนตัวกระบอกนะฮะ คือตัวนี้มันจะมีความร้อนสูงนะฮะ มันใกล้ไอเสียด้วย ใจจริงๆก็ว่าจะโมอุปกรณ์เข้ามาบังอยู่เหมือนกันนะฮะ เป็นกาดบังไว้ แต่ก็ไม่น่า work มันยุ่งยากนะฮะ มันจะต้องเจาะ หรือไม่งั้นก็ต้องยึดน็อตตัวบนนะฮะ คืออุณหภูมิในในนี้มันค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความเก่าของมันนะฮะ อายุงานมันนะฮะ เวลาเราเหยียบคลัตช์บ่อยๆเนี่ย มันจะเวลาเราเลี้ยงคลัตช์อะรถติดๆเนี่ย โอ้โห ตัวเนี้ยทำงานหนักมากนะฮะ แล้วก็ตัวน้ำมันนะฮะ ดอท ตัวนี้ดอทสามหรือเปล่า คือตัวน้ำมันมันจะ มันจะมีฤทธิ์กัดกร่อนนะฮะ ฤทธิ์กัดกร่อนต่อผลของอลูมิเนียมอลลอย คือตัวอลูมิเนียมอลลอยเนี่ย เนี่ยอย่างของไอหัวเกียร์ตัดหญ้าเนี่ยนะฮะ Honda จี เอ็กซ์ ห้าสิบ เนี่ย อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะฮะ คืออลูมิเนียมอลลอยมันจะถูกออกแบบมาให้ ให้แข็ งนะฮะ ทนต่อการ กัดกร่อนขีดข่วนอะไรต่างๆค่อนข้างดีนะฮะ แต่ว่าตัวเนื้อของมันเนี่ยที่ผสมพวกไอ้โบลอนพวกแมงกานีสพวกอะไร นิกเกิลอะไรที่สามารถที่จะเข้ากับมันได้แล้วมันเป็นอลลอยเนี่ย โคบอลต์อะไรสักอย่างนะ ที่เขาวิจัยมาเนี่ย มันก็ยังเป็นขี้ตะกันสีเขียวๆนะ เห็นไหมฮะ คือตัวมันเองมันก็พยายามที่จะคาย เหมือนเป็นสนิมในเหล็กอะ มีค่าขนาดนั้นเช่นเดียวกัน นะฮะ อย่างตัวเนี้ย ตะแกรงร่อนถ่าน ผมใช้ตัวนี้เป็นเลสตัวนี้เป็นเหล็ก เห็นไหมฮะ เหล็กมันเป็นสนิม จนมันกิ่วกัดกร่อนหมดแล้ว แต่เลสมันมีความทนทานต่อไอ้เขาเรียกอะไรนะปฏิกิริยา ไอ้ออกซิเดชันเหรอ <laughs> แหม คือออกซิเจนนะมันทำปฏิกิริยา กับเหล็กนะฮะเพื่อให้มันเป็นสนิมแต่มันทำกับเลสยากกว่าเห็นไหมฮะมันก็เลยทนกว่า คือถ้า เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยน ลูกยาง กับลูกสูบ ไม่ work นะฮะในใจผมนะ คือต้องวิเคราะห์เองนะว่าทุนเท่าไหร่ คือตัวนี้ผมเปลี่ยนมา สามพันหกร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย ราคานะ แล้วก็ไล่ลมไล่น้ำมันเบรก ไล่น้ำมันคลัตช์เนี่ย ให้ด้วยเสร็จสรรพ ก็คือเปลี่ยนในในในเซตเนี้ยน้ำมันคลัตช์ด้วยที่ศูนย์อีซูซุ นะฮะ อีซูซุนะฮะ ที่ศูนย์เขานะฮะ คือถ้า ไปอีกทางหนึ่ง ก็อยู่ราวๆห้าร้อยถึงแปดร้อย นะฮะ เปลี่ยนลูกยาง อาจจะเปลี่ยนลูกสูบด้วย นะฮะ แต่ถามว่าระยะยาวมัน work ไหมคือในในนี้มันมันมีความร้อนอย่างหนึ่งแล้วแล้วตัวของลูกสูบ ก็คือลูกสูบอ่า ปั๊มเนี่ย มันเป็นอลูมิเนียมอลลอย อย่างที่เปรียบเทียบให้ฟังเมื่อกี้นี่ฮะ ก็คือมันจะมีการกัดกร่อนมันเป็นตามมด นะ คือทำไปก็ได้นะ แต่ระยะยาวไม่ไม่แน่ใจว่า work หรือเปล่า ถ้า ไม่ทำไม่เปลี่ยน ผ้าคลัตช์หวีคลัตช์ อาจจะพังคืออาจคลัตช์อาจจะพังได้นะฮะ หวีคลัตช์หรือว่าตัวแผ่นคลัตช์อาจจะสึกหรอเร็วนะฮะ คือที่ผมทำคลิปต้นๆเนี่ยคือการเอาตัวรอดเหยียบย้ำๆแล้วใส่สองเหยียบย้ำๆแล้วใส่สองคือการเอาตัวรอดนะฮะ คือเหยียบย้ำๆแล้วใส่หนึ่งมันใส่ไม่ได้เพราะว่า torque มันเยอะ นะฮะ ไอ้เล็กขับใหญ่อะ คือเล็กขับใหญ่มันทีเดียวมันเข้ายากนะฮะต้องเล็กขับกลางนะฮะหรือเล็กขับเล็กเท่ากันอะไรประมาณนี้ คือถ้าใส่สามใส่ง่ายแต่ว่าใส่สามลากรถไม่ไหวนะฮะเหยียบย้ำๆแล้วใส่เกียร์สามมันมันไม่ไหวต้องย้ำๆแล้วใส่เกียร์สอง ถ้าย้ำๆใส่หนึ่งไม่ได้มันมันสะท้านนะฮะคือคือวิธีเอาตัวรอดนะฮะ ก็ย้ำๆแล้วก็ใส่สอง นะฮะประมาณนั้นคือเอาตัวรอดมาได้แล้วไปเข้าศูนย์นะฮะ ก็ถ้าถ้าทุนทรัพย์ไม่ถึงก็ คือเล่นเล่นไปเดี๋ยวก็เป็นตามมดเดี๋ยวก็เป็นอีกนะฮะเดี๋ยวผลสุดท้ายเป็นถึงถึงระบบคลัตช์นะฮะผ้าคลัตช์พังหมดนะฮะ หวีคลัตช์อะไรต่างๆตรงนั้นอ่ะก็ วินิจฉัยเองนะผม ผมไม่ได้มีเงินเยอะแต่ว่าผมเก็บเงินเพื่อที่จะเอาตัวรอดนะฮะ เพราะว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะ <laughs> เสียมากไปเสียยันยันยันแผ่นคลัตช์หวีคลัตช์นี่โอ้โห ก็ไม่คุ้มอ่ะ เดี๋ยวกินหวีกินอะไรจนกิ่วจนอะไรพังไปหมดกระแทก เผลอๆไอ้อะไรนะตัวหนอนของ ของเกียร์พังอีก เฟืองเกียร์พังอีกฮะตัวหนอนเฟืองเกียร์ ในห้องเกียร์พังอีกกระแทกมันบ่อยๆแบบเข้า แบบเหยียบคลัตช์ไม่สุดอ่ะเหยียบคลัตช์แบบพอพอเนิบๆแล้วก็กระแทกมันอ่ะเดี๋ยวเกียร์พังก็ไปอีกนะฮะ ก็อันนี้เป็นบทวิเคราะห์นะฮะ ก็เปลี่ยน ดีที่สุดนะฮะถามว่าแพงไหมแพง นะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะวิธีเอาตัวรอดแล้วก็ ทิศทางที่เราจะ maintenance ซ่อมบำรุงว่าจะ ว่าจะไปทางไหนนะฮะเป็นตามมดมันก็ต้องเสียนะฮะวันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อนถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน วันนี้สวัสดีครับ <laughs>